ตูนมองกล้องนะ
ตัวแข็ง
เนี่ย
หายใจไม่ทัน
ยังไงตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนตูน
พระอภัยมณีบีบมวยผม
จับบ้าเหรอ พระอภัยมณีขี่ไม้กวาด
พระอภัยมณีเป่าปี
เป่าปีอันนี้คือปึกเตียน นะครับเรามาถึงปึกเตียนนะฮะแลนด์มาร์คของปึกเตียนนี่ก็คือนี่เลยพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะฮะ เจ้าแม่กวนอิม กับพระอภัยมณีอยู่เรื่องเดียวกัน
ไซอิ๋วอยู่ไหน
ไซอิ๋วเอ๊ะ ใครถามว่า <laughs> แล้ว นางเงือกอยู่ไหน
นู่น เพิ่งมา
เพิ่งมาทีหลังคนละมือ ชูชกก็มา ใช่ชูชกนั่งอยู่นู่นไง กับม้านิลมังกร นี่เราก็อยู่กันที่
หาดปึกเตียน
หาดปึกเตียนนะฮะ
จริงๆเรามาแวะมาถ่ายกับแลนด์
ใช่เราต้องแวะมาถ่ายกันแลนด์มาร์คแต่เดี๋ยวเราจะไปที่พักนู่นแถวชะอำ หาดนี้มันก็ มีม้าด้วยนะ มีม้าขายเป็นเม็ดเอ้ยไม่ใช่ มีม้า
เขาบอกว่าเมื่อกี้ลุงบอกว่า
มันเชื่องนะ
ได้
ขับม้าแบบพร้อมจะดีดละ
พร้อมจะดีด
มันคือตัวนั้นแหละ
ร้อนไหมครับ
กัดไหม กลับมา ที่มาผมม้าอยู่เป็น หน้ามา น้องเขียวนะฮะ เชื่องสมชื่อ
เหม็นเขียว
ขี้ม้า เขียวขี้ม้า อันนี้คือฉายา เดี๋ยวเราก็จะไปที่ชะอำกัน
เข้าที่พักก่อน
เดี๋ยวเรา bye bye ที่นี่ด้วย
แต่ว่า
background นี้ดีกว่า
ใช
background
่
bye bye ปึกเตียน
ไม่ไปปลุกเตียน ขาวจั๊วะมองไม่เห็น
bye bye ปึกเตียน
แสงจ้าจัด
ออกมาจากปึกเตียนนะฮะ มุ่งหน้าไปที่ชะอำปึกเตียนก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดเพชรบุรีนะที่ใครมาก็ต้องมา
จริงๆถ้าเขาดูเฉย
ถ่ายรูปกับพระอภัยมณีแล้วก็นางยักษ์ผีเสื้อสมุทรแต่ก็หวังว่าชะอำน่าจะดูดีกว่านี้ แล้วไปเจอกันที่ที่พักเลยแล้วกัน มีพนักงานดีเด่น <laughs> มาต้อนรับ ที่พักของเรานะครับผม บ้านลานสวนโอ้โหตรงข้ามนี่เป็นทะเลเลยนะฮะ หาดชะอำ
เดี๋ยวเราไปเดินเล่น
มีการเพลียแดดนะฮะวันนี้ <laughs> เจอแดดที่เขาวังเข้าไป
เหมือนโดนแบบ
<laughs> มันดูพลังงาน
ระเหิดน้ำออก ถึงแบบแย่
แต่อันนี้โอเคนะ
พรุ่งนี้เช้าเราตื่นมาเล่นน้ำกันสักรอบนะ
ชะอำ นี่เราอยู่กันที่หาดชะอำนะฮะ
ก็ชิลๆดีนะ
ยามเย็นเวลา6 โมง น้ำทะเลก็โอเค ผู้คนก็ดูโอเค บรรยากาศก็ดูโอเค ทุกอย่างก็ดูโอเค มีแต่หน้าตาเราเท่านั้นที่ดูไม่ค่อยโอเค
คือแบบสวยมากจนไม่เป็นไรแล้ว
นี่หมาทะเลหมาทะเล
บ้าบ้า คือแม่ก็ไปแม่ก็ไปนะ
ไป เฮ้ยเด็กคนเดียวเด็กคนเดียว
โคตรโหดอ่ะแล้วมันเบาอ่ะเล่นคนเดียวอ่ะ
ปิวแม่งจะปิว เด็กแม่งจะปิวอะ โคตรแรงอะความแน่ความแน่ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับโอ้โห เด็กจะปิวเอ้ย
เอาจริงๆเด็ก มันดิ้วเลย
เขาพยายามทำอะไรเขาจมน้ำหรือว่า เขาก็ดำน้ำเหมือนกันนะ อ๋อ
จ้าเดินทางปลอดภัยเนาะ แม่ไม่นอนแม่ลุกขึ้นยืน อย่าเมารถตรงเนี้ย
เนี่ยมันก็มีเหมือนจะมีแสงไฟนะฮะแถวชะอำนะครับยามเย็น เหมือนจะมีซีฟู้ด คิดว่าราคาไม่น่าจะแพงมาก เอาเลยเต็มที่
เลือกได้เลยครับแล้วจะใส่ตะกร้าเลยครับเพราะว่าจะต้องชั่ง
เปลี่ยนไหม ทำใจไม่ได้เปลี่ยนไหม เปลี่ยนเป็นยำหมึกก็ได้นะคุณ
นั้นเดี๋ยวผมจับให้ก็ได้
ใจไม่ถึงครับ ไม่ไหวจริงๆรู้สึกผิด อะไรจะดีไปกว่าการที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว เห็นพระจันทร์นะฮะขึ้นสวยงาม เราก็ต้องมาเช่า
ใช่แต่ว่าคนคิดตั้งอยู่ไหน
เป ตรงนี้นะฮะแต่ว่ายังไม่มีคนมาเก็บตังค์เรานะ
ปีละ
ร้าน ที่เราสั่งก็อยู่ตรงนู้นต้องรอ ทั้งอาหารแล้วก็รอทั้งคนมาเก็บตังค์ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับมากินอาหารซีฟู้ดริมหาดตอนกลางคืนเจ๋งดี ผมอาหารซีฟู้ดของเรานะฮะวันนี้มีหอยนางรม
อันนี้เหมือนจะเป็นน้ำ
หอยแครง แล้วก็ยำรวมมิตรก็คือยำกุ้งหมึกนั่นเอง
โอ้ยดีมีนี่ด้วย
หมดนี้400กว่า อันนี้หอยแครงก็6ขีดนะฮะอันนี้ก็ชุดละ100อันนี้ยำ200
เออ
บาทก็ถือว่าราคาก็พอใช้ได้อยู่ หม่ำมันก่อนนะฮะอันนี้อาหารมาเต็มโต๊ะเลย กินอิ่ม กับซีฟู้ดนะฮะ
ใช่
เต็มแม็กเลยทั้งหอยทั้งกุ้งทั้งหมึกกินกันง่ายๆครับสั่งจากฝั่งนู้น แล้วก็มากิน <laughs> ฝั่งนี้ก็ต้องเสียค่าเช่าเตียงผ้าใบนิดนึงฮะ
เขาก็ที่นั่งกับ เหมือนเขาก็ดิวกันมาแล้วแหละว่า
<laughs> ร้านตรงนู้นก็จะไม่ขายน้ำเพราะว่าเขาจะให้มันซื้อน้ำที่เตียงเตียงก็ที่นั่งละประมาณ30 บาท
เออน้ำแข็งถังก็น่าจะประมาณ30มั้งอะถ้างั้นก็ขวดละ 30
30 น้ำขวดละ 30ก็ซัดเข้าไป ค่าน้ำค่าที่ก็120 บาทนะฮะ อาหารเซตนั้นก็อยู่ประมาณ400กว่าบาทแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะความสดโอเคเลยแอบเผ็ดไปนิดนึง
เขาเจอแหละ
กินแล้วก็จะเดินก็แก๊กก็แก๊กกลับไปที่ที่พักกัน
กินยาเนาะ
น่าจะต้องไปกินยาพาราด้วยเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดแล้วตอนเย็นมาเจอซีฟู้ดเข้าไปก็อาจจะมีท้องเสียกันบ้าง
ไว้ก่อนพรุ่งนี้
โอเคงั้น
ก็
วันนี้ bye bye กันดีกว่า bye bye ฝันดีครับ
Looking down, no ground, dust, shadows make no sound. A game of hide and seek, where do I go from here? Walls are tumbling down, should stay but wanna run, so.
กินอะไรอ่ะ แยมอ่ะ ไม่มีปังโกด้วยตูน
มีปังโก ใจเย็น
เช้าวันที่2นะครับ เลนเป็นฝ้าเลย ฝั่งคุณตูนนะครับได้มาแค่แยมนะนี่ดูความจริงจังนะ American breakfast นะ อันนี้แบบไทยๆเลยมีกะเพราด้วย คุณพี่เขากลัวขนมปังจะไหม้ครับก็เลยมาเสิร์ฟให้ก่อน
ฮะ
ตักอะไรมาบ้าง
ไม่กะเพรา บางที แดงเบคอน แล้วนี่ก็เป็นข้าว ส้ม อร่อย
ก็ยังอยู่กันที่โรงแรมนะครับผม ตอนนี้ผมโดนไล่ออกมานอกห้องนะครับเพราะว่า คุณตูนจะเข้าห้องน้ำนะฮะ เลยอยากมีสมาธิ นี้เราจะมีนัดกับ สองสาวนะครับเพื่อนของคุณตูน ที่อ่างเก็บน้ำแก่งกระจานไม่รู้ว่าสองสาวจะมากันกี่โมงไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าวันนี้ เราน่าจะมีการเดินทางไปเที่ยวใกล้ๆนี้แหละก่อนที่จะเจอกับสาวๆก่อน ยังไม่รู้เลยว่าจะไปที่ไหน The plan is no plan ยังไงเดี๋ยว ติดตามกันดูแล้วกันนะ bye bye ห้องก่อน bye bye ห้องความหรูหรา เราจะไปลำบากกันแล้ว <laughs> จะไปลำบากแล้ว
กูเห็นแล้วก็แสบเหมือนกัน เอามือไหน
วันที่2นะครับ เราก็ต้องออกเดินทางกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนอนสบายนะครับ อันนี้
สงสารเขา
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาเพื่อนเรานะฮะชาวอูฐที่ Camel Republic ก็อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ เพราะว่าเราจะเที่ยวก็แก๊กๆแถวๆนี้แหละ รอ สาวๆ ที่จะมาร่วมทริป
บรรยากาศก็จะ
แต่วันนี้อากาศชัก
ครึมครึม
มนๆ ก็หวังว่าจะหม่นแบบนี้
หมดเฉยๆพอ
หม่นเฉยๆพอ อย่าให้แบบว่า
ซ่าๆลงมา
หนักไปกว่านี้ แต่นี่ก็เมื่อเช้าแล้วนี่ก็9 โมงแล้ว
เช้า 9 โมงแล้วยังไม่มีแดดเลย
นี่9โมงแล้วยังเทาอยู่เลย
แล้วเมื่อกี้ยังแบบมีเสียงฮึม
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน ชีวิตมันต้องเรียว ทำไมต้องเรียว เอาเลิกเอาใช้
Big
นี่นะฮะ เราก็อยู่ที่ Camel Republic มีการตกแต่งแบบสไตล์ Moroccan นะฮะ จะดูคอนเทนต์หน่อย ต่อคิวซื้อบัตร
มันมีหลายราคามากเลยอ่ะ
แต่ว่า ตอนนี้มีอยู่ เอาเนี่ย ไม่รู้จะพอ
อ๋อ นี่ไง Single Play อันนี้ for foreign package แต่นี่เราของเรา บัตรผ่านประตูหนึ่งใบ เครื่องเล่นสามใบ
ซื้อบัตรธรรมดาไปก็ได้ ถ้าจะไปเล่นกันไม่ค่อยไปซื้อข้างใน
ได้หรือเปล่า
อูฐก็น่ารักดีนะ
คนละ125ให้อาหารแพะเขาด้วย ไปเราเข้าไปกันดีกว่า
Camel Republic ที่นี่มันก็มีเครื่องเล่นเยอะเลยนะ ก็มีสรรพสัตว์มากมาย เอาโซนนี้จะเป็นโซนเครื่องเล่น โซนนู้นจะเป็นโซนสรรพสัตว์ เฮ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ่ะ
<laughs> มีคนนึงบอกว่าไม่เล่นแน่นอนนะ <laughs> เหมือน
ไปหาอูฐกันดีกว่า นี่ไงอยู่นั่น ไอ้ทำหน้าเหมือนอูฐ เฮ้ย อ้าวทำอะไรกันน่ะ
โตแล้วลูกไม่กินนมนั่นไม่ใช่นมด้วย
แง่
เรามีกล้วยด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะป้อนกล้วยให้อูฐ ดูดิมารอเลยอ่ะ ดูมีความหิวมากแล้วพี่มูก็ช้า แล้วดูดิดูความสวยของอูฐ
เนี่ยมันเล็กไงไม้
ไม้ก็พอแล้วพี่ภู วายเวอร์เวอร์ มีความก้าวร้าวนิด น้องอูฐ น้องอูฐหิวมากแล้วแต่พี่ภูก็ช้ามาก
เออเดี๋ยวมองกันใหญ่
นี่ดูความแบบชอบเล่นของเขา กินเข้าไปที่นี่มีติดกล้องไว้ด้วย อาเทีย ดูความแบบเผยอปาก ดีแล้วลูก ดูปาก ปากกระดิก นั่นนั่น ดูสิ ขนาดอูฐตัวเมียยังไม่เว้นเลย จับก่อนได้ปะได้ปะอ้าวเฮ้ย
ไม่ทันทำอะไรเลย ไป เดี๋ยวเขาซื้อให้อีกเอาเปล่า
ให้เขาจับก่อน
นี่ตัวผู้หน้าตาจะโหดๆหน่อย
ตัวเมียน่ารัก โอ้ ไปกินกล้วยสองถุงแน่ ดูความแบบว่าสองมาตรฐานไม่ยอมให้เราจับแต่ว่าให้พี่ปุ๊
<laughs> มือขาด
ตัวเมียกินได้ ดูปากเขามุบขมิบนั่นสิ ปากมันแบบ มีสี่แฉกแล้วก็แบบ bye bye ก่อนจะไปตรงอื่นแล้ว บ๊ายบาย เออเราเอากระต่ายอาหารลูกมาให้ดีไหม เดี๋ยวกิน โอ้โหดูนี่ก่อนนี่ก็ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเอามือ เก็บมือเราไว้ด้วยได้ไหม มันฟันเฉินมาก
โครา
แกะแองโกลาดูหน้าตาของมันแต่ละตัว
แกะแองโกลานะฮะอุ้ย นี่นะ เราจะให้อยู่ในมืออย่างนี้นะให้ดูนี่เพื่อนเรานี่ งับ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 
หมดแล้วนะเราหมดแล้ว
ออกมาแล้วหนึ่งตัว
น้องตาเล็กน้องหิวเหรอไหนมานี่ดิ ไม่เพิ่งล้างมือไปเดี๋ยวจะเล่นอีกแล้วเหรอ เหมือนหมาเลยอะ ไม่เล่นด้วย
ไป
ไปนู่นละ หน้าตาตลกมาก เดี๋ยวเฮ้ยเรากินเลย
หน้าตาเหมือนกระต่ายเลย พาตาโกเนียนมาร่าอ๋อคล้ายๆกับคาบิบาร่าอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ใช
ตระ
่
กูลเดียวกันนะ เหมือนกระต่ายเลย
แต่น่าเกลียดกว่าเยอะมากแบบขาแบบ
ฮะ ขาเล็กนิดเดียว
เป็นกระจงเลย
เหมือนกระจงผสมกระต่าย
ตัดกีบไง
อันนี้เหมือนกระจงฮะ แล้วตรงหน้าเหมือนคาบิบาร่า หูเหมือนกระต่าย
รวมๆแล้วเหมือน
ขาเหมือนหมา จับยากนะตัวนี้ นี่ครับมาที่เลย อัลปาก้า อัลปาก้าใช่
อย่าทำเป็นโกรธเชียว
อัลปาก้าโมโหอัลปาก้าจะบ้วนน้ำลายใส่
เดี๋ยวจะตามตามนะ
เงี้ย
ค่ะ อย่าเพิ่ง
มีดีดมีดีด น่า
อย่าเพิ่งหยุด หยุดลมหายใจไม่หอมเลยอะ ขี้มูกเหม็นมาก
คุยกับอัลปาก้าเลย <laughs> ทิ้งให้ต่อสู้กับอัลปาก้า
โอ๊ยขอมือก่อนได้ไหม ไม่ได้ถุยน้ำลายใส่ไม่เอา มันชาร์จเร็วมาก
หมดยัง
พี่บัวเหลือสุดท้ายละเดี๋ยวเขาออกไปเอาอีก
โอ้ย พอหมดแล้วหมดกันเลยนะเดินหนีเลยอะ มาแล้วตูนข้างหลัง
เดี๋ยวมาเอาไปสิ โอ๊ยฝนตกด้วยอ่ะ ค่อยๆกินเดี๋ยวติดคอ ฟู ฟูคะ
ลู่มาเลย
เราหมดแล้ว มีแล้ว
เลอใส่กล้อง นี่อ่ะ
เราหมุนตาม
นี่เรา
นี่ดูกล้อง
โอ้ย ไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
หมด หมด
อ๋อมันรู้นะ
หมดหมดหมด บ๊ายบาย
เป็นสัตว์ฟันแทะที่ตัวใหญ่ที่สุดแล้ว
ลิ้นสากมาก ลองไหม กลัว ตูนมองกล้องนะ
ตัวแข็ง
นี่ไง
สากมากเลยอ่ะ
คนละลูกแล้วพอแล้วนะ
ลายแบบเยอะมาก
เป็นงานนี่หว่า <laughs> นกเป็นงาน
เอ้ยน่ารัก
ลองดู
เฮ้ยดูแบบเดินเดินฉลาดอ่ะ
เสียตังค์ละอย่างงี้ มาแล้ว เจ้าหญิงดิสนีย์ไหมเจ้าหญิงดิสนีย์
เจ็บเล็บมากเลย อย่าตีกันแบ่งให้สองมือแล้วอย่าตีกัน มาเร็ว
Bear and Hare The Journey ตอนต่อไป จะเป็นการเดินทางมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน สัมผัสธรรมชาติสองข้างทาง ตามรอยสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักที่สะพานพิโชน ได้พบเจอเพื่อนร่วมทางใหม่ๆ และเป้าหมายของเราในครั้งนี้คือพะเนินทุ่ง จะสนุกขนาดไหนจะมันขนาดไหน คอยติดตามตอนต่อไปได้เลยครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย